เพื่อนๆเนี่ยคงจะรู้จักเกมที่มีชื่อว่า Garten of banban ใช่ไหมครับ ซึ่งมันเป็นเกม horror เกมหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยเคยเล่นนะครับ แล้วก็ถ้าคนที่ไม่เคยเล่นเนี่ยก็อาจจะเคยดูช่องต่างๆนะครับเล่นไว้นะครับ รวมถึงผมก็เคยเล่นเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่ามีเกม fan-made เกมหนึ่งนะครับถูกสร้างออกมา เขาบอกว่าสร้างมาโดยมีแรงบันดาลใจเป็น Garten of banban นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Garten of banban หนึ่ง หรือ สอง ก็ตามนะครับ แต่มันออกมาแล้วเป็นเกมที่มีชื่อว่า Reincarnate สไตล์เกมก็น่าจะคล้ายๆกับ Garten of banban นั่นแหละนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วนะครับว่า Reincarnate เนี่ยจะมีความสยดสยองมากกว่า Garten of banban หรือเปล่านะครับต้อนรับเข้าสู่ช่องBosChooสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนความสยองที่คุณกำลังจะได้รับชมอยู่นี้มีชื่อว่า Reincarnate โอ้โห เห็นเขาบอกว่ามันมีหลาย chapter ด้วยนะครับ แต่ว่ามันมันมันดูแย่กว่า Garten of banban มากเลยนะ เข้ามาปุ๊บเนี่ยมีเลือดเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มีตัวละครที่คล้ายๆกับในเกม Garten of banban นั่นแหละนะ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ ก็คล้ายๆเฉยๆนะครับอุ๊ยแต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเหมือนมากเลยนะ ก็น่าจะน่าจะอาจจะเป็นก็ได้นะครับ แค่ตัวละครเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ มีวิธีการเปิดด้วยนะ ก็คือเราจะต้องไปหาการ์ดสีน้ำเงินมาหรือเปล่า แชร์รอยยิ้มของคุณมาเล่นกันเถอะเฮ้ยเพราะว่ามาเล่นกันเถอะเนี่ยมันไม่เคยที่จะดีเลยสักครั้งหนึ่ง เอาเป็นว่าเอ้ยไอตัวนี้นี่มันจะต้องเอาโดรนไปชนหรือเปล่า ไปดีกว่าเอ้ยนี่ไงล่ะอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับ ไฟฉายที่สุดแสงจะเบาแต่เราต้องไปหาสิ่งที่เรียกว่าโดรนหรือเปล่า หรือว่าหาคีย์การ์ดนะ ลองดูนะครับว่าแถวนี้มีคีย์การ์ดหรือมีโดรนหรือเปล่า นี่เจอแล้วคีย์การ์ดสีขาว ใช่สีขาว <laughs> เฮ้ยสีเขียว <laughs> ทำไมเป็นสีขาวล่ะ เฮ้ยเราวิ่งไวด้วยนะครับ เราวิ่งไวมากด้วย ซึ่งดีมากเลย เอาละเข้ามาแล้ว วิโดรนนี่ไงล่ะ โดรนแล้วก็มีมีเหมือนคล้ายๆกับกุญแจด้วยนะฮะ เอาละเราได้เราได้กุญแจมาแล้วนะครับ แต่โดรนยังไม่ได้นะครับ แล้วก็มีข้อความคืออะไรเอ่ย Kindergarten Daycare Center Repair Request Form นะครับ เหมือนกับว่าเขากำลังจะส่งสินค้าสินค้าตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือโดรนไปซ่อมนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ไปนะครับ โอเค มันก็อยู่ตรงนี้แหละ เราได้กุญแจมาแล้ว เราจะเอากุญแจไปไหนหรอ แถวนี้มีห้องที่ต้องใช้กุญแจไหม หรือว่า หรือว่าแถวแถวนี้มีอะไรหรือเปล่า นี่หรือเปล่า เฮ้ย นี่ไงล่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเช็คตรงนี้ก่อนนะครับเหมือนตรงนี้จะไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราไปเลยละกัน อุ้ยตกใจตกใจทุนนี้ เอาล่ะ เอาล่ะ ห้องนี้จะมีอะไร ก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าโดรนหรือเปล่า หรือว่าเราเอาโดรนมาได้แล้ว ไม่ได้ดิ เราต้องหาพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ รีโมทก่อนถูกไหม เอาล่ะ ลองเดินเข้าไปก่อนนะครับ ห้องนี้ เอ๊ะ มันจะเหมือน Garten of banban เกินไปหรือเปล่า มันจะเหมือนการที่เราบันบันกันไปหรือเปล่าเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย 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 มันเหมือนมากเลยนะ เพื่อนๆ ฉากอะไรก็แล้วแต่นะครับ เหมือนสุดๆไปเลย อาจจะเป็นเกมที่ แหม มีแรงบันดาลใจจริงปะเนี่ย หรือว่าลอก ไม่น่าลอกนะ กด C เพื่อย่อนะครับ กด Shift เพื่อวิ่ง แต่ในนี้คืออะไร เราต้องหาอะไร หาไข่นะครับ หาไข่นกโดโด้ ใช่นกโดโด้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เราต้องหากี่อันนะ กี่ใบเนี่ย หกใบเลยเหรอ Ophelia Bird เอาละ เหลืออีกสามใบนะครับ เดี๋ยวเราลองดูซิว่ามันจะอยู่ตรงไหน ย่อเดินเข้าไป เฮ้ย เดินเข้าไปได้ อาจจะมีไข่แอบอยู่ในนี้หรือเปล่า ไหนดูหน่อยสิ แต่เพลงมันดัง ไม่ชอบเลย จะรอดไปเนี่ย เฮ้ย เพื่อนๆเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม มันเหมือนจะเป็นดวงตานะ ดวงตาที่เป็นหน้าต่างของดวงใจอ่ะ ในนี้จะมีไข่นกหรือเปล่า มีข้อความนะ อ้าว ข้อความไม่ใช่ข้อความนะ เป็นรูปวาดนกเฉยๆ เฮ้ย นี่ไงไข่นก โถเอ๋ย แต่มีดวงตามองอยู่ น่ากลัวจังเลย แล้วเราจะเข้าไปในนั้นได้จริงๆเหรอเนี่ย อันนั้นมันน่ากลัวนะ <laughs> ที่มันเป็นดวงตาเนี่ยมันมองเราอยู่ไม่ใช่เหรอ เราจะเข้าไปได้จริงๆเหรอเพื่อน ไม่ลองไม่รู้ ไปเลยละกัน เอาละ เราได้สบตากันแล้วนะ อย่างง่ำฉันเลย ถือว่าฉันขอละ อุ้ย น่ากลัว มันจ้องเราอยู่นะตะเกีย มีข้อความในคราวนี้ Bird Pretty Bird Pretty Bird หมายถึงว่านกน่ารัก นกน่ารัก นกน่ารักงี้เหรอ เอาละ ไปต่อ มีสอง สอง สองใบแล้วนะครับ เหลืออีกใบหนึ่งมันจะอยู่ตรงไหนล่ะ น่าจะอยู่ข้างนอกแหละ ต้องไปหาเอา โอ้ย นั่นไง โอ้โห เจอแล้ว เรียบร้อยครับ เราได้ไข่มาทั้งหมดหกใบแล้วนะครับ ว่าใส่เลย ใส่เลย ใส่เลย โอ้ เปิดนี่เหรอ โอ้ย นี่ไง สีชมพู ไปแล้ว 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 ตรงไหนนะ สีชมพู นี่ไง น่าจะเป็นรีโมทโดรนนะครับ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ เป็นไขควง <laughs> โอ้โห กว่าจะถึง กว่าจะได้โดรน ผมตุยกลับไปเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้นะ ที่จะต้องเอาไขควงมาไขนะครับ ลองดูซิ อ่า เข้าแล้ว ก้ม แล้วสไลด์ลงไป เราจะต้องเจอกับนกโดโด้ตัวนี้เลยหรือเปล่าเนี่ย มืดมากเลย เอ้ยเอ้ยอะเรียบร้อย ตกลงมาแล้ว เอาหัวฟาดด้วย ตุยไปเนี่ย เดินขึ้นมาใน โอ้ พ่อ อะไรครับเนี่ย น่ากลัวจังเลย นี่คือสถานที่ที่เด็กเอาไว้เล่นจริงๆหรือเปล่า ก็น่าจะไม่ใช่หรอก เดี๋ยวเราลองค้นๆดูก่อนนะครับว่าในนี้มีอะไรบ้าง อ๋อ นี่ไง โอ้โห แอบอยู่ตรงนี้นี่เองโถเอ้ย เราก็ว่าไปไหนนะ เราตกลงมานะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ย เราก็ไม่โดนตัวอะไรไล่นะ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะโดนหรือเปล่า ซ้ายหรือขวา ซ้ายเลยแล้วกันนะครับ ขวาร้ายซ้ายดี จำเอาไว้ วาจานี้ได้ผลเสมอ เราไปขวาทีไรนะ เราโดนทุกทีเลย เศร้าใจ เอาละ แต่เหมือนรอบนี้มันไม่ว่าขวาหรือซ้ายน่าจะเหมือนกันนะครับ ไปเรื่อยๆแล้วกัน เฮ้ย ออกมาแล้ว This way เฮ้ย This way run run เราต้องเดินตามทางมาเหรอ ต้องวิ่งไปไหนวะเนี่ย go go ไหน go ไหน หัวใจ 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 เดินไปไหนวะเนี่ย ผมต้องไปไหนวะเนี่ย เอา เอา ตกลงมา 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 ตกไปที่ไหน เฮ้ย เฮ้ย เหมือนเรารอดหรือเปล่า ว้าย หวัดดีพี่เขียว พี่เขียว เรียบร้อย จบไวเหมือนกันนะครับเนี่ยกับ Reincarnate นะ เอาเป็นว่าเขาก็สร้างมาแบบน่าจะสร้างเพื่อการแบบทดลองเฉยๆนะครับ คนที่สร้างเกมนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีประสบการณ์อะไรเลยนะครับ เกี่ยวกับการทำเกมนะ ยังไงถ้าเพื่อนๆอยากลองเล่นนะครับ หรืออยากโหลดไปเล่นเนี่ย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากจะลองเล่นเองนะครับ อยากที่จะสำรวจพื้นที่ต่างๆดูนะครับ ก็สามารถโหลดไปเล่นได้นะครับงั้นสำหรับคลิปนี้นะครับ Reincarnate และผมBosChooจะต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย